ครับ สวัสดีครับ ผมนายกภูวกิจ คล้ายเจริญสุขนะครับ เป็นนายกสโมสรโรตารี่พระสมุทรเจดีย์นะครับ วันนี้สโมสรโรตารี่พระสมุทรเจดีย์ครับ ร่วมกับ สโมสรโรตารี่ลัดหลวง สโมสรโรตารี่พระประแดงครับ แล้วก็ กิ่งกาชาดอำเภอพระประแดงครับ โรงเรียนป้อมนาคราชสวัสดิ์ยานนท์ครับ ร่วมรับบริจาคโลหิตครับ ในโครงการให้โลหิตให้ชีวิตให้ประจำครับ ครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกของปีนี้นะครับ ขออยากอยากจะขอเชิญชวนทุกท่านครับ มาร่วมบริจาคโลหิตครับ เพื่อทำประโยชน์ครับ แล้วก็บำเพ็ญประโยชน์นะครับ เพื่อให้กับประชาชนที่ต้องการเลือดนะครับ กิจกรรมครั้งนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้นะครับ ถ้าทุกท่านไม่ได้ตระหนักเห็นถึงความสำคัญของการให้บริจาคโลหิตครับ การบริจาคโลหิตได้ประโยชน์ทั้งตนเองและก็ได้ประโยชน์ทั้งผู้อื่นนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ก็อยากจะขอเชิญชวนทุกท่านครับ ร่วมบริจาคโลหิตครับ ก็ทางทางโรงเรียนป้อมนคราชสวัสดิ์ยานนท์ครับ ก็จะจัด ปีละสองครั้งนะครับ ก็อยากให้ทุกท่านมาร่วมบริจาคโลหิตกันเยอะๆนะครับ เพื่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกันครับ ขอบคุณครับ
ค่ะทุกท่านสวัสดีนะคะขอบพระคุณนะคะ คือวันนี้นะคะกิ่งกาชาดร่วมกับสภากาชาดกิ่งกาชาดอำเภอพระประแดงนะคะร่วมกับสภากาชาด เอ่อ กับสมาชิกกับสโมสรโรตารี่พระสมุทรเจดีย์สโมสรโรตารี่ลัดหลวงสโมสรโรตารี่พระประแดงพวกเรารวมกันนะคะรับบริจาคโลโลหิตนะคะเพื่อไปช่วยสภากาชาดซึ่งสภากาชาดนะคะโลหิตไม่พอใช้นะคะก็ขอให้ทุกท่าน ร่วมมือร่วมใจกันบริจาคโลหิตให้แก่ทางเราเราจัดสาม สามเดือนครั้งนะคะที่คะประมาณ แปดหมื่นกว่าทุกครั้งนะคะก็มีน้องๆที่เป็นนักเรียนและก็พวกทหารและก็ประชาชนทั้งหลายมาร่วมบริจาคกันเป็นประจำก็ขอเชิญชวนทุกท่าน เอ่อมาบริจาคโลหิตและช่วยกาชาดกันนะคะขอบพระคุณค่ะ